เขาต้องเล่นกู
เอาหนึ่ง
ฟรี
สวยมีตัวชุบนะ
ก็เน็ตให้ก็เน็ตให้ก็เน็ตให้ เอ้ยมาทำเน็ตเดินเลยเดินเลยเดินชิดเดินชิดมา
เจ็บมาก เรียบ ลงมาเพื่อนนอน
ไอ้กูขวา
ตัวล็อกน็อก
เชี่ย VP
ทีมพี่สองคันอ่ะ
ของจริงจัดตาท้ายอ่ะ
ทีมพี่เบียร์เอาเพื่อนหน่อยสวย
กูน็อกนะ เอาลากเลย
หน้า
พี่ตัว
หน้า
ตัวค้ำ
เดียวไม่มา
พี่มีสองตัวไม่ใช่เหรอ
มันน็อกนะ อุ๊ย
ผมเดินขวาฮะ
ผมยา เขาต้องเล่นกู
เอาหนึ่ง
ฟรี
สวยมีตัวชุบนะ
ก็เน็ตให้ก็เน็ตให้ก็เน็ตให้ เอ้ยมาทำเน็ตเดินเลยเดินเลยเดินชิดเดินชิดมา
เจ็บมาก
สวย
แล้วกูสิ้น ไอเบฟครับมึงว่าตอบไหม
ปงเป้ง
รออะไร รออะไรอ่ะไม่ต้องเล่น กูเนี่ย
ทำไมไม่
ไม่รู้ครับผมลง stream ครับเจอกัน
<laughs> ทำไมพี่ไม้เปลี่ยนชื่อวะสโตน SCB เออ ชื่อโดนเกียนเหรอโดนแฮปเหรอ
หลุมมาร์คส้มเห็นรถอะไปปะ
ชุดพี่ฟุกมีอะไรบ้างวะบ้าเอามาใส่วันนี้เขาใส่กันเยอะจังวะชุดเนี้ยใส่แล้วโหดเหรอวะ รถผมอย่างเงี้ย แฮปทั้งหมดอะ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีแล้วผมอยู่
หลุมผมไม่มีคน
รถใหญ่นี่แหละ
หลุมผมไม่มีคนไม่มีคน
บังเกอร์ คนใส่โคตรเยอะชุด
บ้านขวาก็ไม่มีนะ บ้านขวาบ้านเนี่ยบ้านเนี่ย บ้านหน้าไม่ชัวร์ ประตูไม่เปิดไม่เห็นรถด้วย
ไล
ใช่
โอ้ โอ้คนอยู่กลางทุ่งเต็มเลยว่ะพี่รถจอดอ่ะ เห็นปะรถอ่ะ อ๋อรถระเบิด แล้วก็มีจอดอีกคันหนึ่งอ่ะ ตรงเนี้ยน่าจะบวกบ้านป่ะวะ
ใช่พี่ไม่เห็นรถนะตอนที่ขับมาตอนแรกอะ
ตรงที่ผมบอกไอ้ยบ้านนี้มี อ๋อ ไอ้ตรงเนี้ย
แต่ละ
น่าจะเป็นตี้ที่ผมบอกพี่อ่ะไอ้ที่รถระเบิดอ่ะ
ผมซ้ายผมจะฉีกซ้าย ผมเข้านะมาดิลองดิลองดิ
ไม่ครบแน่เลย
ออกซ้ายไป ลุงขวามีคนนะลุงขวามีคนเอ้ยเนินขวามีคนลองรับนะพี่เบียร์
ไปไหนวะนะ
ไปดิไปดิ
มันจะไปมักเหลืองปะวะไอเนี่ย ผมเข้ามาแล้วมันไม่เข้าผมเข้ามาก่อนผมเข้าได้ก่อนใครเลย
ไปดิไปดิ โอเคเพื่อนกูเอาไป300 เมตร
อ่านเก็บรถ มีตำรวจไอ้บักกี้นั้นไปละไอ้ตัวที่เรายิงอ่ะ
เอ้ยโทนี่มีรถตามมากูบักกี้
เออ
มันเข้าจิ๊กซอว์ซ้ายเราเพื่อนระวังนะ
เออกูได้ละ ไม่ครบนี่
ตัวเดียวเห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว เดี๋ยว
บิด ผมโดนต่อยมาแล้ว
ตัวต่อยด้วย อยู่ไหน
เดี๋ยวนะว่ากระโดดต่อย ไอโล อร่อยเลย
มันตินไว้นะ ผมเล่นตึกเก่า แล้วบักกี้ที่ ไม่ชัวร์ยิงผมแค่ตัวเดียวฝั่งซ้ายคือฝั่งไหนที่ยิงเราเมื่อกี้เหรอ
โอวันติน
ตัวเดียวเลยตัวเดียวอินโฟตัวเดียว
มา กับล้อกับรถ อ๋อให้ระเบิด
I need a grip.
แล้วควันขึ้นไง ตัดหมดอ่ะ
บ้านจริงนะ บ้านมัน8 9มีผมได้ไงวะผมเห็นตัวมัน เข้าหัวด้วย เฮ้ยไม่เห็นหัวยิงผมเฉย จอนี่
<laughs> มึงก็ไม่ให้มันยิงนะ ตั้งแต่เล่น DDM แล้วมึงนี่ร้องง่ายมากเลย โดนกันยิงร้องไปหมดเลย ว่าพี่เบียร์ไม่เจ็บมากพี่ พี่กูไม่เอาอะไรเลยไม่ดูทีมด้วย ของจริงจัด หายโฟ
เจ็ดจ้า มีแม่เจ็ดจ้าอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวไปเก็บศพ
มีกาเว้ย เฮ้ยโห
โอ้
ทุกคนต้องมาตีเราอ่ะ
เหี้ย
อ๋อ <laughs> ไม่พี่จะไปวงนี้เลยเหรอ
ไม่ตอนนี้ก็แย่เลย
โอ้โห
เหี้ยไปทำอะไรตอนเนี้ย เหี้ย
ผมว่าเราโดนรับตีนแน่ไปรอชั้นหนึ่งก่อนเก็บระเบิดเยอะๆก่อน
เฮ้ย
โอ้โหระเบิดใครเนี่ยมึงเก็บมาให้หมดเลย ปาทิ้งไว้ตุ้ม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  เดี๋ยว โอ้โหระเบิดอีก6 ลูกอ่ะผมจะปาก็เก็บปาแล้วก็เก็บเนี่ย
ไปนี่ หนักบันไดโอ้โห
ตรงไหนดีวะ
จอเป็ด
ผมนิ่มนี้นอนนอนนอน
หนักบันไดนะ
เฮ้ยเอาละ
วิ่งล่อคนหนึ่งก็ได้นะเฮ้ยมันออกสายอ่ะ ให้วิ่งล่อมันคิดว่ามีตัวเดียวแล้วก็ปิดอ่ะ
เนี่ยแบบมั่วๆ
น่าจะออกผมว่า
มันไม่รู้ว่าเนี่ยมาจากฝั่งไหนอ่ะ เออผมเล่นในบ้าน แต่มันออกว่ะมันอะไรของมันอ่ะ
บอกแล้ว
แต่น้องเพื่อน
มองไม่เห็นหมดตรงกูอ่ะ
จอด เอ้า จอดปะวะน่ะ
ไม่ดูต้นไม้บัง
อุ้ยโหเข้าบ้านดิเอาไป
อ๋อจอดนี่
เออกูว่าอยู่จอด ตัว
ก็ฟังนี่โทก็ฟังซ้ายนะเพื่อน
เออมันไม่ทำเราละมันจะหนีเราละถ้าอย่างเงี้ย หาคิวฟรีเลย
ก็แตกตรงกลาง
มันนอกวงไอ้มอนยังไงก็ตายไอ้ตัวนั้นแหละตัวบ้านเราอะไอ้บักกี้น่ะที่ออกไป อ๋อ
ก็เห็นมีคนเนาะ
ได้ยินเสียงไอ้บักกี้ออกจากตรงนั้นนะเอ้ยโอ้โหมันไม่รับเพื่อนด้วยเฮียไปเลยแล้วเพื่อนเดินตีนเปล่าหาน้องฟาง แล้ว โอ้แล้วทำนี่
วิ่งแล้วความเห็นเอ้ย
เฮ้ยระเบิดตุ้ม โอ้โหเคาะไม่พักเลยว่ะ กระสุนเยอะเกินพี่
ผมเล่นตื่นหนึ่ง
เดี๋ยวพี่พีรอสเปรย์แล้ว ถ้าออกทางกลางทุ่งอะยังไงก็ล่วงถ้าไม่ทิ่มอะ
ถ้ามันออกร่วง ถ้ามันออกร่วงแน่ละ
ผมปานี่ไปแล้วลูกนึงแบบฟ้าประทานอะปาดักอะ แบบ อ๋อไม่ครบไม่ครบตีนะ ตายไปหนึ่งไมโล
ไม่ลงมาโคลตี้
ก็แฟดไม่ใช่วะโอเตีย
มาโคลตี้ไงเพื่อนมาโคลตี้
โอ้ยเชื่อเชื่อนะ
ดูอยู่ ก็ผมดูอยู่ไม่ผมเลื่อนดูอยู่ ดาม
กูก็เคยเห็นพี่จะบอกกูเนี่ยว่ามึงแม่นแต่มึงก็มั่วตลอดเลย
เอ้า โอ้ย
โอ้พี่เบียร์ที่ผมไม่ได้แล้วต้องตีบ้านแล้ว
ไม่ไปเล่นซ้ายเหรอ ดูมาไป
ไปดิไปดิพี่อยากรู้พี่กลับไป เล่นได้เล่นได้ตรงนั้นนะ
Watch out!
เดี๋ยวหา option กัน option เยอะจัด เออมอนมาเก็บ option ดิกระสุนทิ้งไว้บ้างเถอะเฮีย
กูมีแล้ว สโมก7ระเบิด5ไฟ1
เออดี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  ทิ้งไฟไปลูกกระสุน โอ้โหก็ต้องบาร์กเรียบร้อย เอามอนไปมอน ไปต้องเอาของกันไปทีหลังตาย
โอ้รถกูแตก กูเรากันสมองให้เพ่อะ ปาไม่ระเบิด
เฮ้ยกูจอดผิดไอ้มอน
เพราะว่า สมองออกมามันจะเน็ตนะ จะทำบ้านใช่ปะผมวนขวามาดูนะ
ลองตีขวานะเว้ยส่วนมีตีขวาจะชนอ่ะไอ้ตีแฟตอ่ะ
เออว่ะเชี่ย กลับแล้ว
เฮ้ยวนมาทำมาทางซ้าย ปักกี้มาละ ลงหลุม โอ้ เฮ้ยฝั่งนู้นบอกกันวะหรือเราไปฝั่งนู้นดีวะพี่ แหวกแนวหน่อยปะฝั่งนู้นอะไปตีฝั่งนู้นแม่งเลยสโมกให้
ตรงไหน
ผมปาสโมกละ
ลงไปให้ลุง
เฮ้ยซ้ายมีขบวง
ไหน
ล็อก ไปเล่นซ้ายเลย
เอาปะ ไปเลยเหรอ
เออไม่ครบหรอกซ้ายอ่ะ อีกนิดเดียว ปาไฟเข้าไป
ไม่หนึ่งยังไม่เดินเข้านะ
มางั้นนี่ดู ตาย
ไปเกิดเพื่อน ระวังเน็ตมันเน็ตระวังมันเน็ตนะสมกระวัง
เฮ้ยเฮีย
วันนี้กูเน็ตไประวังเพื่อน
เดี๋ยวสวนมาดิ ไม่เห็นละเก็บ option ก่อนปลาไปเยอะแล้ว
สมองเก้า
มันเอารถเข้าวงได้ เก็บ option ก่อน ทำยาแป๊บ
อันนี้เฮ้ยขับตามมาขับรถเดี๋ยวเรามาเล่น
มันจะออกมันออก เห็ดห้าลูก
ข้างหน้าขับออกแล้วข้างหน้าขับออกไปข้างหน้าแล้วสมองนี่คือสมองใครอ่ะ
สมองมัน ไปมันเอารถออก
มาดิ มาขับไปหน้าหินไกลๆแล้ว
น้ำมันจะหมดแล้ว ไอ้มอนเราได้พี่เบียร์ทางผมพี่เบียร์ทางผม
น้องหนึ่งสายน้องหนึ่ง
มันเพื่อนนอนเพื่อนลงมาเพื่อนนอน
สมองไกล ไปอยู่ขวาโท
ไม่
ซ้ายหนึ่งสมองซ้ายโท
ไปเคลียร์ซ้ายดิสมมติเคลียร์ซ้ายดิเออ
ซ้ายน้องอีก
ไป ดันเล่นกับสมมติ
ล่าสุดสมองนี้ไปล่าสุดน้องสมองนี้ไปสมองขวา
โดนสมมติ ไป
ผมว่าอยู่นี่ไหมผมว่าอยู่ขวาหรือไม่ก็อยู่ไกลๆอ่ะเดี๋ยวซ้ายไป
ไกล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  เขาเล่นแยก เหรอ พี่ลองเช็คดู
เห็นปะ
ตัวไกลน็อก
จะมองให้โท
ตามโคตี้แล้วมีตัวใกล้เนียนอยู่เนียนอยู่ ตรงที่เบียร์
ไหน
ตาย
สวยเพื่อน
ข้างหน้ามีม่อนถมเนี่ยดีทางซ้ายเนี่ยสโมกกับเพื่อน
โอเค เห็นแล้วต้นไม้ซ้ายโท
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
โอเค เดี๋ยวไป น้องน้องน้อง โทน น้องหมดหมดหมด
มา
น้องหนึ่งขวา หลังไอ้ดับตัวหนึ่งแล้วก็ซ้ายตัวนี้ตัวหนึ่งพี่จะปิดซ้ายได้
มันครดดิมันครด
สวัสดีเพื่อน ใช่หลังไอ้ดับแล้วก็กองฟาง
มึงถมซ้ายดิไปขวาด้วย
น่าอยู่แถวนี้นี่แถวนี้แถวนี้กองฟางนี้ก็ฟางใช่
กูเหยียบ
สวยเพื่อน
น้องหนึ่งเหลือคนเดียว
Marked a location.
ตรงที่ mark
ไป
Marked a location.
ไปมาตรงที่กู
Watch out!
mark เลย โดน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 ไม่โดนไม่โดนไม่ โดน
Watch out!
ตรงที่ mark มีอะไรปามาเลยตรงที่ mark เลย
Marked a location. Marked a location. Watch out!
ตายเออ
สวยเดียว นี่
เออ
เรียบร้อยสัตว์ คุยโคตรวันอ่ะ
กูขับรถเหยียบใน smoke อ่ะ
<laughs>